ตัวละคร การกระทำ สถานที่ หน่วยงาน อาชีพ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่ปรากฏในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเพียงเรื่องแต่งที่จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาอ้างอิง หรือสนับสนุนพฤติกรรมใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
จะเรียกว่าแอบรักเธอมานานหลายปี ตอนนี้เธอทักมาก็เป็นจังหวะที่พอดี ได้โปรดอย่ามองฉันว่าเป็น wannabe Baby ก็ I love you นะเอาดีๆไอ้พวกที่ทำมาขวางจะเป็นใครก็ไม่รู้ ฉันไม่สนใจแต่ต่อยไปยัง go cool ก็มันก็มโนได้สัญญากับฉันไหม ไปตามเราวันพีชด้วยกันกับฉันไป
ก็มาดิครับรอเธอเธอพอดี ก็มาดิวะรอเธออยู่ตรงนี้มาจริงหรือว่าไม่หยอกถ้าเธอคิดจะมาหลอก เดี๋ยวเธอได้เจอดี
ก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาดิฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิตก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาดิวะรอเธออยู่ตรงนี้มาจริงหรือว่าไม่หยอกถ้าเธอคิดจะมาหลอก เดี๋ยวเธอได้เจอดี ก็มาดิครับรอเธอจะพอดี ก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาดิฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ก็มาดิ ก็มาดิ
ว่าไงพี่สะพ้ย
เอ้าพี่หนู
เฮ้เฮ้กูเอาของมาให้ อู้ว้าว ทำลูกกันลาว
พี่ไทยพี่สอน ผมมีเรื่องจะถาม ขอรับพวกพี่สัก5 นาทีได้ไหมครับ
มีอะไร
พี่กรณ์กับพี่แฮลบอกว่า พวกพี่สนิทกับพี่แชมป์มาก ผมอยากจีบพี่แชมป์เลยอยากจะมาขอคำปรึกษา จากพวกพี่หน่อยครับ พี่กรณ์ครับ ผมมีคำถามเกี่ยวกับพี่แชมป์หน่อย
ว่าไงเหรอจ๊ะ
คือผมอยากรู้ว่า พี่แชมป์เขาโสดไหมครับ
อืมทศถามทำไมหรอ
ก็ พี่แชมป์เขาน่ารักดีครับ
จะยังไงดีอ่ะมึงตอบไงดีเนี่ยอ๋อโสดหรือไม่โสดนะ พี่ว่าถ้าหนูอยากรู้เนี่ยหนูลองไปถาม พี่สอนกับพี่ไทยดูก็ได้นะ บางทีพวกพี่สองคนอาจจะ ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
ลองดูไปถามพี่สอนพี่ไทย
ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็โอเคละ
<laughs> สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
ได้ข่าวว่า เพิ่งเข้าออฟฟิศมาไม่ใช่เหรอ แล้วจีบคนในออฟฟิศเลยหรือไง งานการไม่ทำเหรอ
ก็ทำครับ แต่เรื่องพี่แชมป์ก็สำคัญ ผมอยากรู้ ว่าพี่เขาชอบคนแบบไหน เผื่อผมจะมีความรักในที่ทำงานบ้าง
กูว่ามึงกลับมาทำงาน นี่เวลาทำงานนะ ไม่ใช่เวลาส่วนตัว เดี๋ยวค่อยมาคุย
ก็ได้ครับ แต่ถ้าพวกพี่ไม่ช่วยอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมอ่ะ จีบใครไม่เคยพลาด แค่พวกพี่ อย่ามาขัดก็พอแล้ว
ท่าทางแม่งกวนตีนชิบหาย เสือกมาชอบไอ้แชมป์อีก มึงเอาไงวะ
สวัสดีครับมากันเยอะเลยวันนี้รับอะไรดีครับ
เด็กๆเอาอะไรกันบ้างเดี๋ยวเฮียเลี้ยงเอง
หนูกับเจวินเอาชาเขียวค่ะ
งั้นผมเอา อเมริกาโน่ที่หนึ่งครับ
อเมริกาโน่โอเคผมเอาชาเขียว2อเมริกาโน่1แล้วก็มอคค่า1ครับ
ได้ครับผม แต่เอ๊ะวันนี้คุณแชมป์ไม่ดื่มเมนูเมโลมอคค่าหรอครับ
อะไรคือเมโลมอคค่านะคะ
เป็นกาแฟร้อนใส่มัชเมลโล่ครับปกติคุณแชมป์จะดื่มทุกวันครับผม
เฮีย ปกติเฮียกินแต่ กาแฟเย็นไม่ใช่เหรอ
งั้นผมขอเปลี่ยนเป็นเมโลมอคค่าได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำไมล่ะครับผมแค่อยากกินกาแฟเหมือนที่พี่แชมป์กิน
แชมป์กินแต่มอคค่าเย็น
แล้วไอ้เมโลมอคค่านี่ของใครครับ
ของเพื่อนกูเองอะ พี่เอาเมโลมอคค่า1เอสเปรสโซ่1
ได้ครับ
ไอ้แชมป์ เมื่อกี้กูเห็นคุณจูนเรียกมึงกับไอ้จวินอยู่
ตอนนี้เหรอ
เออ
ผมด้วยเหรอ
เออ ไปดิ
ไปกันเฮีย
กูว่ามึงอย่าไปยุ่งกับไอ้แชมป์เลยทศ มึงเพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหม กูเห็น report ที่มึงส่งงานช้าอยู่ กูว่ามึงลองปรับวิธีทำงานดูก่อนไหม
พี่ครับ ผมโตจนมีงานทำขนาดนี้แล้วอะ ไม่ต้องให้ใครมาคอยบอกว่าอะไรควรหรือไม่ควรหรอกนะครับ และอีกอย่าง ลุงผม เขาก็บอกว่าผมได้ทำงานต่อแน่นอน เรื่องงานพี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับ
พี่ทศไม่น่ารักเลยอะ ไม่น่าเป็นแบบนี้เลย
ไอ้เรื่องที่เราได้ยินเมื่อกี้ ไม่ต้องไปบอกใครนะ ถ้าได้กาแฟแล้วก็รีบกลับไปทานข้าวได้แล้ว เดี๋ยวหมดเวลาพัก
เอาไงต่อ
ก็ไม่เอาไง ก็ต้องแล้วแต่หัวหน้างานมันนะ
มึงนี่ใจเย็นกว่าที่คิดนะ
นี่มึงเรียกกูมาที่นี่ทำไม
ไอ้เหี้ยนั่นมันจีบมึงไม่ใช่หรอ มึงก็ยืนให้มันจีบอยู่ได้กูไม่เข้าใจอะ ถ้าไม่ติดว่าอยู่ในออฟฟิศนะ กูถีบหน้าแม่งหงายไปละ
แต่กูไม่ได้ชอบน้องมันนะเว้ย
ถ้ามึงชอบขึ้นมาไง กูจัดการมึงแล้วจัดการแม่งด้วย
มึงจัดการอะไร เราเป็นอะไรกัน
ต้องให้กูย้ำเหรอ ว่าเราเป็นอะไรกัน มึงเป็นเมียกูไง
ใคร
มึงเป็นของกู กูหึงจนกูจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย แล้วไอ้เหี้ยนี่มันคิดว่ามันเป็นใคร ถึงกล้ามาจีบมึงต่อหน้าผัวมึงอะ
กูไม่ใช่เมียมึง แฟนกันเราก็ยังไม่ใช่เลย
ความจำเสื่อมเหรอ หรือต้องให้กูเตือนความจำอีกที
ก็มึงไม่เคยบอก ไม่เคยพูดว่าเราเป็นอะไรกัน แล้วที่มึงดูแลกู ก็ไม่ได้แตกต่างจากที่มึงดูแลคนอื่น ไม่ได้พิเศษไปกว่าใครเลยใช่ไหม
ไม่ใช่
งั้นทำไมกูถึงไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลย
กูรักมึงนะแชมป์ กูรักมึงมาตลอดเลย ที่ผ่านมาเนี่ย กูไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำว่า มึงสำคัญกับกูแค่ไหน แต่ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพื่อนแน่ๆ ทำไมมึงต้องน่ารักขนาดนี้ด้วย กูหึงจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูรักมึงนะแชมป์ มึงก็รักกูเหมือนกันใช่ปะ
อืม
งั้น รักกับกูนะ
แต่ที่นี่มัน
ไม่เป็นไรหรอก ทำที่นี่แหละ ตื่นเต้นดี
เออ พี่แชมป์ รุ่นพี่ที่บริษัทกู หน้าตาดีสัสๆถ้ากูได้ควงอ่ะคงเท่ดี สมัยนี้เขาชอบไม่ใช่หรอผู้ชายรักชายอ่ะ เกาะกระแสหน่อยก็น่าจะดี เออ พี่แชมป์เขาเป็นคนคุยง่ายเป็นกันเอง ใจดีอยู่ เออสิวะ โปรไฟล์กูก็ไม่ธรรมดา ใครที่ไหนไม่ชอบบ้างวะ อ้าวพี่ไทย จะไปไหนล่ะครับ
มึงนี่แม่ง ไร้ประโยชน์ตั้งแต่การทำงานยังสมองมึงเลยนะ คิดแต่เรื่องต่ำๆสนุกมากเหรอเรื่องที่มึงทำ กูถามจริง มึงคิดว่ามึงเท่เหรอ ทำในเรื่องเหี้ยๆอย่างเงี้ย
แล้วมึงล่ะ มีสิทธิ์อะไรมาว่ากู ใหญ่มาจากไหน เป็นแค่เพื่อนพี่แชมป์ ถ้าพี่แชมป์จะเอากู มึงก็ไม่ต้องเสือก
ทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์
เฮ้ย มึงอย่า
พี่แชมป์ครับ พี่ช่วยผมด้วยพี่ไทยทำร้ายผม
มึงปล่อยมันไปเถอะ ไทย ออกไปก่อน เดี๋ยวกูจัดการเอง
แต่แม่ง
เออ เดี๋ยวกูจัดการเอง น้องมีอะไรว่ามา
พี่แชมป์ครับ ผมอยากรู้ว่าพี่มีแฟนหรือยังครับ คือผมชอบพี่ครับ พี่แชมป์ถ้าเกิดพี่แชมป์อึดอัดอะ ไม่เป็นไรเลยนะครับหรือเพราะว่าไอพี่ไทย เดี๋ยวผมให้ลุงผมอะไปไล่เขาออกก็ได้นะครับ
พี่ขอบคุณในความหวังดีของน้องนะ แต่น้องอ่ะ เก็บความหวังดีนั้นอ่ะเอาไว้กับตัวเองดีกว่า เอาเวลาเนี่ยไปปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้น เผื่อวันหนึ่งลุงของน้องไม่อยู่แล้วเนี่ย น้องจะได้เอาตัวรอดได้ และอีกอย่างหนึ่งนะ พี่มีแฟนแล้ว แล้วแฟนพี่ไม่ชอบนะเวลาที่มีใครมาจีบพี่
แฟนพี่เป็นใครครับ
ก็เป็นลูกเจ้าของบริษัทเราไง
ลูกเจ้าของบริษัท
ก็มาดีครับรอเธอพอดี
ไม่เห็นหรอมันมีรอย
จริงเหรอพี่
ก็มาสิครับรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาที่ฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด
รอยตรงไหนอะ
ตลอดชีวิต